กับสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วชื่อว่าชัย วันนี้เราจะมาดู ห้าสิบ ภาพเพจ จัมป์สแกร์ข้อหนึ่ง ไม่ตกใจข้อสองเอ่อตกใจนิดนึงข้อสาม ตกใจมากข้อสี่ตกใจสุดขีด
ขีด
ข้อห้าหลอนแบบขนลุก มาดูกันเลย เดี๋ยวความจำเต็ม อุ้ย เปิดมาแม่งจอมอนิเตอร์ก็ดังแล้ว โอ้ว้าว เสียงเพลงใช้ได้เลยนะ อุ้ย เสียงเพลง ใช้ได้เลยนะ อุ้ย หลอน ใช้ได้เลยนะ อุ้ย หลอน เอ่อ พระเพจใช่ไหมล่าน่าจะเป็น Minecraft อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ แล้วอะไร อุ้ย อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ มันตลกนิดนึง แล้วทำไมมันไม่ออกมา หืม อู้ว้าว อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อือฮะ แล้วมึงโดดเข้ามาได้ไงวะ โดดเข้ามาในหมวก อันนี้น่าจะเป็น original นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเพิ่งสังเกตนะ มันตรงกลางมันมีรูปหน้าพระเพชรด้วยเมื่อกี้ โผล่มายังไงวะเนี่ย เราไม่เห็นเดินด้วย ไม่กับวาร์ปอีก ว้าว <laughs> โผล่มาด้วย โคตรดัง โอ้พระเพชร โอ้ว้าว ภาคสามผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ จำไม่ได้แล้ววิธีการเล่นอะ ภาคสองจำได้ ภาคหนึ่งจำได้อยู่ ภาคสี่ผมก็จำได้ ภาคห้าเอ่อจำได้นิดหนึ่ง
แอลูกใจ
แล้วโอ้ Springtrap มา ไม่ อ่าฮะ Five Nights at Freddy's สี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีฟันด้วย อุ้ย ชื่อว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้หลอนอยู่นะ น่าจะชื่อว่าแม่พับเผ็ดด้วย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวอะไรอ่ะ อันนี้
เย้ ฟันขาวไหมนะมึงเฮ้เฮ้
อุ้ยขนลุก อะไรเนี่ย ภาคหกผมจำตัวละครได้อยู่นะ น่าจะชื่อว่าเลฟตี้ ว้าว หน้าไหนก็ใช้ได้นะเนี่ย โคตรสวย น่าจะเป็นภาคหก ทำไมจอมืด เออ ว้าว เกมนี้ผมยังไม่เคยเล่น โอ้ว้าว อันนี้ตกใจนิดนึง อะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร ว้าว Nightmare Puppet
ฟันขาวไหมล่ะ
สวัสดีจ้า มีฟันด้วยนะ แต่ตอนจะแต่ตอน
เหม็นขี้มาก
jump scare ในภาคสี่แม่งไม่มีฟันเลยโคตรน่ากลัวอ่ะฮะ
ต้องฟันขาวแล้วล่ะ
ต่อไปเลปตี้ใช่ไหม
ฟันเหลืองมาก
น่าจะใช่นะ
ฉันฟันขาวตั้งนานแล้วอีหอยหลอด
ถามว่าทำไมต้องใช้เล็บเตะเลปตี้มา jump scare ก็เพราะว่ามันมี puppet อยู่ข้างใน แต่ตอน jump scare น่าจะไม่เห็น อุ้ยง่วงนอนง่วงนอนจริง อันนี้อะไรอ่ะ อัน ฮะ Inevitable jump scare
อีเดมือเวอ
อะไร
จำหี
Inevitable jump scare อะไรอ่ะ เอ้า มันมี jump scare อย่างนี้ก็ได้มาฮะ ดูกล้อง อัน อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ดูกล้องวะ อะไรวะ อัน ว้าว อุ้ย ตกใจหมด อือฮึมันเหมือนนึกถึง Stickman โอ้ว้าว ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก เอ่อ
ทำฟันแหลมยังฮะอีโหหมา
โอ้ Puppet มา เป็นร่าง Nightmare ด้วยโอ้เลือดสาด อันนี้หลอน เอ่อ อะไร เดี๋ยว Puppet เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตรงซ้ายเมื่อกี้เฟรดดี้มายังไงวะเนี่ย แล้ว Puppet มัน เอ้าเราจะแกไม่รู้เรื่องเลยเลย อันไปตัวอะไรอ่ะวิตาลังแสงด้วย อะไรเนี่ยขออ่านกัน ฉันคิดว่านายนอนหลับอีกรอบนะอุ้ย
ฟันเน่าแล้วกู
อุ้ย อันนี้หลอนอยู่นะ มีฟันที่มันบอกว่าแหลมใช้ได้เลย แล้วแถมตาไม่โอ้โหโคตรน่ากลัว รับมือกับมันนั่นก็คือเปิดไฟฉายใส่หน้าเนี่ยนะ
เอาฟันมึงมาซะ
ก็ไม่ได้อยู่ดี อันนี้หลอนว่ะ เอานี่มัน original ไม่ใช่เหรอ
แกก็ด้วย
เฮ้ย นี่จะเป็นมึงต้องเอาตัวตัวนี้มาทำเป็น mod เนี่ยนะ แล้วเอ้ย มีเฟรดดี้อยู่ข้างหน้า มันตัวเหี้ยอะไร โอ้ย อุ้ยเหี้ยมายังไงวะเนี่ย ไม่ยิงไกลเลย Puppet มาใช่ไหม
ขอล้างตัวหน่อย
มาทางท่อเลยมึงเคกหัวแม่ง อันนี้ Five Nights at Freddy's อะไรอ่ะ
ฟันกูหายแล้ว
ว้าว
เอาฟันมึงมาซะ
อุ้ย ว้าว โอ้ว้าวแม่งน่ากลัวใช้ได้ อันไอตัวอะไรอ่ะ โอ้หลอนอยู่นะ หลอนทุกอันเลย แล้วเมื่อกี้ไอตัว
กัดกูไหม
เอ่อโอ๊ย ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะ มันน่ารักดี อือฮึโอ้ว้าว แม่งพุ่งมาโคตรเร็ว เกมนี้ผมก็อยากเล่นนะเกมเนี้ย เนี่ย มีฟ็อกซี่วังวิ่งมาเมื่อกี้
ต้องเอาฟันกูมาซะอย่า
โอ้แดงฉานเลย หน้ากูก็แดง อือฮึ มันมีเฟรดดี้อยู่ตรงซ้ายด้วย โอ้ ย ตกใจนิดนึง โอ้ว้าว แม่ง jump scare ยังไงวะเนี่ย อ่ะฮะ เดี๋ยวจะโผล่มายังไง ว้าว โอเค เฮ้ย พับเพจ มีพิเรตชิกะ
ช่วยทำให้แก้มกูยืดกว่าเดิมได้ไหม
โอ้ แถมแกมยืดด้วยนะ <laughs> หยกหยก เดี๋ยวนะภาคแรกมีด้วยเหรอ อืมโอ้ มึงโผล่มายังไงวะเนี่ย อัน เอ้า มาอยู่ข้างหน้ากูได้ไงวะ
อ่า
เอ้า ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะตะกี้ผมเห็น เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ เฮ้ย มัน เฟรนช์ฟรายอัน โอ้โห ไม่รู้มันเป็นเฟรนช์ฟรายหรืออะไรนะ มันเหมือนมาจากภาคห้า นี่อะไร ฮะ นิ่ง อู้อุ้ยนี่น่ากลัว โอ้ อ๋อ เลฟตี้ เลฟตี้มาอีกแล้ว นี่มันกากบาทหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เหลืองมาก
แม่งหนักกว่าเดิมอีกโอ้
กูบอกแล้วไงว่ามึงฟันขาวแล้ว
ยังไม่ทันสามสองหนึ่งเลย ตายละ เหมือนกันด้วย อือฮึ อะไรอ่ะ
กูกะว่าจะมายืมฟันสักหน่อย
แอนอู้ อุ้ยมันตัวมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ตรงร่างกายแม่งมันอย่างกับกระดูกอีก อุ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าผมตกใจนิดนึงตลอดเนี่ยฮะ แล้วก็หลอนๆเนี่ย อือฮึ ไม่มีอันไหนหลอนกว่านี้เลย อืม ถ้าเป็นเด็กน้อยนี่คือแม่งหลอนตายแล้วอะ เลฟตี้หรือพับเพจวะ อืมหรือเลฟตี้มัก หลอนอยู่ หลอนอยู่ อะไรอะ
ฟันกูหายไปไหน
อัน อุ้ย อันนี้หลอนมาก อ๋อ อุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย อ่ะฮะ เปิดไฟฉาย โอ้ เยี่ยม โอ้ย สว่างมาก มีเพลงสุดมันด้วย
อี
เออ เยี่ยม นายนายก็นายก็ตายได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้อ เออ มีรูปหน้าด้วย มันมอดอะไรอ่ะ โอ้ โผล่มายังไงวะเนี่ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย
ฟันหน่อย
โอ้โห มันพับเพจหรืออะไรเนี่ย What เฮ้ย มันกำลังโผล่มาแล้ว ฮะ
สวัสดีจ้า
โอ้ ทำไมเสียงเหมือนหมูจัง <laughs> เสียงเหมือนหมู อะไร ฟังไม่ออกอะ เสียงมันอันนั้นแปลกไปอ่ะ อ๋อ ยังมีอีกตัวนึงเหรอ ตัวอะไรเนี่ย อ้าว ไปแล้ว มันกำลังมา มึงปิดประตูทุกบานเลยเหรอ What the fuck
ฉันดูเป็นยังไงบ้าง
นี่เพลงนี้เหรอ
มันเหม็นขี้มากกว่า
อะไรเนี่ย พับเป็ดใส่หมวก อันนี้ตลก พับเป็ดใส่หนวด อุ้ย มึง มึง มึงเลื่อยมาอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องการฟัน
โอ้ว้าว มึงหลอนตรงผมรู้สึกไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่
ฮ่า
เอา ไม่ตายหรอ อ่า จบซะแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ เออ ซึ่ง คลิปนี้ผมน่าจะตัดต่อนิดนึงหน่อยนะ ตัดต่อไม่ค่อยเยอะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เออ แล้วก็ตอนนั้นเมื่อกี้ผมกำลังอัดคลิปอย่างมีความสุขอยู่ แล้วอยู่ดีๆความจำเต็มผมก็เลยไปลบข้อมูลมา แล้วก็ถ่าย แล้วก็อัดคลิปได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็อัดได้ยาวอยู่ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ่า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายจ้า อี